รสแห่งธรรมชำนะ ซึ่งรสทั้งปวงนะฟัง คำว่ารสทั้งปวงมันก็หมด แต่ว่ารสอะไรทั้งนั้น รสแห่งธรรมนี้เป็นยอด หัวชนะรสทั้งปวง ที่ตรัสไว้เช่นนั้นก็คือพระพุทธเจ้า ผู้เคยมีรสมีชาติ เต็มพระทัย ได้ผ่านมาแล้วทราบทุกรสทุกชาติ มีความหนักเบามากน้อยเพียงไร ทรงทราบหมด แล้วก็ทรงทราบ รสแห่งธรรมประจักษ์พระทัย เป็นรส ที่บริสุทธิ์ยอดเยี่ยมคือถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วเรียกว่า รสชาตินั้นก็ ประเสริฐสุด นั่นแหละ และเอารส ที่ได้ทรง ประจักษ์ในพระทัยแล้ว ออกมาประกาศสอนโลกจึงเป็นธรรมที่ถูกต้องแม่นยำ ไม่มีอะไรผิดไปแม้นิดหนึ่ง เพราะได้ เป็นหลักฐานพยานออกมาจากพระทัย รสที่เคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งกี่กัปกี่กัลป์พระองค์ก็ทรงทราบหมด ได้ทรงลิ้มรสหมดแล้ว รสแห่งธรรมก็ได้ทรงลิ้ม ด้วยพระทัย จึงได้นำรสนี้มาประกาศสอนโลก ว่ารสแห่งธรรมชนะซึ่งรสทั้งปวง คำว่ารสแห่งธรรมนี้เมื่อเราแยกออกก็มีหลายชั้น ของรส การให้ทานก็มีรสอันหนึ่งที่ให้ผู้ได้บริจาคทานได้รับความเอิบอิ่ม รู้สึกว่าใจมันพองขึ้น อาจารย์เองเคยเป็น ถ้าได้ทำบุญให้ทานอย่างถึงจิตถึงใจแล้วรู้สึกว่าจิตใจนี้มันพองขึ้นมันเบาไปหมด ว่าสิ่งที่เราทำไปนี้เกิดประโยชน์แก่ผู้ให้แก่ผู้รับจริงๆ เราให้ไปเพื่อผู้รับรับ ประโยชน์จริงๆสมความมุ่งหมายที่เราตั้งใจ แล้วจิตใจเรารู้สึกมันพองขึ้นมานี่ก็เป็นรสอันหนึ่ง ความรสแห่งความตระหนี่มันก็สู้ไม่ได้ อันนี้มันชนะลดความตระหนี่ไปได้ วัตถุสิ่งของเงินทองและไม่ว่าอันใด เมื่อมีอยู่กับใครใครเป็นกรรมสิทธิ์ทำไมจะไม่รักไม่สงวนต้องรักต้องสงวนด้วยกันทั้งนั้น แต่ทำไมจึงสามารถให้ทานได้ ไม่เสียดายนี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรม ที่ได้เคยสั่งสมจาคะเจตนานี้มาฝังใจเช่นเดียวกันเป็นนิสัย เป็นพลังอันหนึ่งที่สามารถจะ ชนะความตระหนี่เหนียวแน่นความเห็นแก่ตัวนั้นได้ เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้น นอกจากความดีที่ตนมุ่งมุ่งหวังอยู่แล้วจากการทำความดีต่างๆเท่านั้น การรักษาศีลก็มีความเย็น จิตเย็นใจ เพราะศีลนั้นเป็น สิ่งที่รักษาไว้ซึ่งความกำเริบความกระทบกระเทือนซึ่งกันและกัน กระทบกระเทือนสมบัติกระทบกระเทือนจิตใจของกันและกันเราก็รักษาไว้ได้ ไม่ให้จิตใจสมบัติคนอื่นได้รับความกำเริบจากเรา เราเองก็ภูมิใจว่าได้ทำประโยชน์แก่ตนเองได้รักษาตนเองโดยเข้มงวดกวดขันถูกต้อง ไม่เป็นการกระทบกระเทือนแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเพราะความผิดศีลของตน ที่รสแห่งสมาธิ จิตที่เคยฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมวุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนเป็นจิตที่เต็มไปด้วยความรุ่มร้อน ซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความสายแสความวุ่นวายต่างๆแล้วมาปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาภายในจิตใจนี่ก็เป็นรสอันหนึ่ง สามารถที่จะเห็นโทษแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นได้เมื่อจิตได้รับความสงบแล้ว เพราะเกิดความสุขขึ้นมาในขณะที่สงบ ความสงบนี้มีกำลังมากน้อยเพียงไรก็ยิ่งจะให้เจ้าของมีความเอิบอิ่ม มีความปีติยินดีในความสงบสุขแล้วมีแก่ใจที่จะ พึงบำเพ็ญจิตใจของตนให้มีความสงบแน่นหนามั่นคงมากยิ่งขึ้นเพื่อเพื่อรส แห่งความสงบนี้จะได้เด่นขึ้นโดยลำดับตาม จิตที่มีความมั่นคงขึ้นโดยลำดับ เพียงรสสมาธิก็ทำให้เราเพลิน เพลินทั้งกลางวันกลางคืน ไม่อยากยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรมีแต่ความสงบตัว แน่วแน่อยู่ตลอดเวลาเป็นความสบายไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องหรือยุ่งกวน นี่เป็นรสอันหนึ่ง นี่รส ปัญญา ซึ่งถอดถอนพิษภัยได้แก่กิเลสแต่ละประเภทประเภทออกได้ เหมือนถอดเสี้ยนถอดน้ำออกจากตัวของเรา ก็เป็นรสอันหนึ่งอันหนึ่ง โดยลำดับเช่นเดียวกัน ปัญญาขั้นหยาบก็สามารถถอดถอนกิเลสขั้นหยาบออกได้ซึ่งเป็นเสี้ยนหนามชนิดหนึ่งชนิดหนึ่ง เสียดแทงอยู่ภายในจิตใจ และปัญญาขั้นละเอียดก็สามารถถอดถอนกิเลสส่วนละเอียด อันเป็น เสี้ยนหนามส่วนละเอียดเสียดแทงจิตใจนั้นออกได้โดยลำดับลำดับ จนกระทั่ง ปัญญาสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นภัยหรือเสี้ยนหนามนี่คือกิเลสต่างๆออกจากหัวใจได้โดยสิ้นเชิงผู้นั้นชื่อว่าได้รับ รสแห่งธรรม โดยสมบูรณ์ตามหลักที่ท่านพูดไว้ รสแห่งธรรมนะซึ่งรสทั้งปวงนี่เป็นความสุดยอดแห่งรส ในโลกนี้ไม่มีรสใดที่จะ ชนะรสแห่งธรรมได้ ผู้ได้ลิ้มรสแห่งธรรมนี้ ประจักษ์ใจแล้วจึงเป็นผู้ปล่อยวาง รสทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงโดยไม่มีความติดอกติดใจ พระพุทธเจ้าท่านทรงสอน ว่ารส แห่งธรรมชนะซึ่งรสทั้งปวง ก็หมายถึงรสนี้เป็นรสที่สุดยอดแห่งธรรมทั้งหลาย และรสนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทำผู้ปฏิบัตินั้นให้มีความจืดจางห่างเหินห่างเหินจาก ความสุขอันเป็นบรมสุขตลอดไป แม้จะเป็นรสแห่งธรรมในขั้น ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะ ก็เป็นรสที่จะยังผู้นั้นให้รับความสุขความสบายในภพนั้นๆตลอดไป นี่ถ้าเทียบทว่ามิตรก็เป็นมิตรแท้มิตรพึ่งเป็นพึ่งตายได้แท้ก็ได้แก่คุณงามความดีที่เป็นรสชาติอันหนึ่ง ประดับใจของเรา ทางเดินของจิต ที่จะไปนั้น มีกุศลและอกุศลเป็นเข็มทิศทางเดิน เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติ ผู้สนใจหรือผู้รับผิดชอบตนเอง จึงต้องมีความมั่นใจใฝ่ เข็มทิศทางเดิน อันดีงาม ได้แก่ศีลธรรม ซึ่งจะเป็นเครื่องพยุงเราให้ไปสู่ สถานที่ดีคติที่งาม นี่คือผู้รับผิดชอบเรา ธรรมชาตินี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราและสมกับความรับผิดชอบเรา ส่วนบาปอกุศลนั้นเป็นภัย มีมากมีน้อยก็คอยรังแกรังควาน คอยเหยียบย่ำทำลายเราอยู่เสมอ ปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงทรงติเตียน และแนะนำสั่งสอน ให้รู้โทษของมันหาอุบายวิธีแก้ไข ออกโดยลำดับลำดับอย่าได้มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามาเจือปนกับจิตใจของเรา ซึ่งเป็นของมีคุณค่ามากนี้เลย คุณค่าของจิต เมื่อได้ปฏิบัติสัมผัสกับธรรมแล้ว จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คุณค่าของจิตกับคุณค่าของธรรมเมื่อเข้าถึงกันอย่างแนบสนิทแล้วเป็นอันเดียวกัน ธรรมกับจิตจึงแยกกันไม่ออก จิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิต เมื่อถึงขั้นสุดยอดแล้วเป็นอย่างนั้น การปฏิบัติธรรม ก็คือการปฏิบัติต่อจิต การรักษาธรรมก็คือการรักษาจิต การแก้สิ่งต่างๆที่เห็นเป็นของไม่ดีไม่งาม ก็คือการชำระล้างสิ่งสกปรกโสมมออกจากจิตใจของตน เพราะฉะนั้นการนับถือพุทธศาสนาจึงเรียกว่าเป็นการ นับถือหรือรักษาตนโดยชอบธรรม ศาสนาเป็นของกลาง คือพระโอวาทคำสั่งสอนนั้นเป็นแนวทางชี้บอกไว้สำหรับ ผู้ปฏิบัติจะได้ดำเนินตาม นี่เป็นฝ่ายเหตุ ฝ่ายผลคือความสุขความสบายอันจะพึงได้รับจากการปฏิบัติถูกต้องดีงามนั้นโดยลำดับลำดับจนถึงจุดหมายปลายทาง พระพุทธเจ้าไม่ทรงแบ่งสรรปันส่วนอะไรจากพุทธบริษัทที่ปฏิบัติตามพระโอวาทคำสั่งสอนของพระองค์เจ้าเลย เฉพาะพระองค์เองมีความสมบูรณ์พูนผลเต็มที่แล้วเรียกว่าบรมสุข ไม่มีอันใด จะขาดจะเกินบกพร่องในพระทัยที่บริสุทธิ์เต็มส่วนแล้วนั้น จึงไม่จำเป็นที่จะต้องต้องมาแยก แบ่งสรรปันส่วนออกจากพุทธบริษัททั้งหลาย ศาสนาจึงเป็นของกลาง วางไว้ด้วยพระเมตตา ล้วนล้วน ไม่มีอันใดเจือปน โลกามิตรใดๆผลจะพึงได้รับตอบแทน พระองค์มี ประทานไว้ให้สัตว์โลกด้วยความบริสุทธิ์พระทัยและพระเมตตาเท่านั้น เราผู้ที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาอันเป็นคำสอนที่เรียกว่าสวากขาตธรรม ซึ่งพระองค์ท่านตรัสไว้ชอบแล้วและเป็นนิยานิกธรรม นำสัตว์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบให้พ้นจาก อุปสรรคเครื่องกีดขวางหรือกองทุกข์ไปได้โดยลำดับจนกระทั่งทั้งถึงวิมุตตินิพพาน เราจึงควรภาคภูมิใจในพระโอวาทนี้และภาคภูมิใจในการปฏิบัติตนเองเพื่อ ได้เลื่อนฐานะ จากความเป็นอยู่ ที่ไม่พึงปรารถนาอันมีอยู่ภายในจิตใจของตนนี้ ให้ขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ สมกับศาสนธรรมเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดชำระล้างสิ่งที่สิ่งที่สกปรกให้กลายเป็นของสะอาดไปตามๆกัน จิตใจพร้อมที่จะรับเสมอในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้อง แต่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเลือกเฟ้นว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร สิ่งไม่ควรแม้จะมีความรักชอบก็ต้องฝืนใจแก้ไขดัดแปลงกันไป สิ่งที่ ไม่รักชอบแต่เป็นธรรมเป็นของดี ก็ต้องฝืนจิตฝืนใจบังคับบัญชาตนเองให้ดำเนินไปตาม สิ่งที่ถูกต้องดีงามนั้นผลจะพึงได้รับเป็นที่พึงพอใจ เช่นเดียวกับเราทำงาน ไม่ใช่จะมีความขยันหมั่นเพียรกับงานตลอดไปบางครั้งเกิดความขี้ขี้เกียจอ่อนแอมีมากมายแต่เหตุผลบังคับว่าต้องทำเพราะผลจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วก็ทำตามเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจนี่การปฏิบัติศาสนธรรมก็เป็นเช่นนั้น บางครั้งบางคราวมีความท้อแท้อ่อนแอตำหนิติเตียนตนในทางที่ไม่ถูกซึ่งเป็นการเหยียบย่ำทำลายตนลงอีกมากมายก็มี เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วเมื่อ เราเป็นผู้มีเหตุผลและหนักในเหตุผลอยู่แล้ว ก็นำเหตุผลนั้นมา แก้ไขดัดแปลง ความคิดที่ไม่ดีนี้ ให้ห่างเหินออกไปจากตัวเองแล้วดำเนินตามหลักธรรมหลักเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจ ธรรมดาจิตใจเราที่มีกิเลสอยู่ภายในตัวนั้นก็ต้องเป็นเหมือนนักโทษต้องถูกบังคับถูกกดขี่ ถูกฝึกฝนทรมาน ถูกเฆี่ยนถูกตี ถูกเนี่ยการพร่ำสอนดุด่าว่ากล่าวหนักเบาเป็นธรรมดา ถ้าจะปล่อยให้เป็นตามลำพังของนักโทษมันก็ไม่ได้งานมีนักโทษเต็มเรือนจำก็กินข้าวหลวง เสียข้าวหลวงไปเปล่าผลที่จะพึงได้รับ ก็ไม่มีเพราะฉะนั้น ผู้คุมต้องบังคับบัญชาให้ทำการงานเพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งที่เสียไป นี่กิเลสตัณหาอาสวะมันเป็นนักเหมือนนักโทษนั่นแหละของไม่ดี มันเข้าครอบงำจิตมันทำให้เราเป็นนักโทษอันใดที่จะเป็นสิ่งดีงามมันไม่อยากให้ทำสิ่งใดที่จะเป็นไปเพื่อความสกปรกโสมมเป็นไปเพื่อความทุกข์ยากลำบากกิเลสมันเป็น ของ สกปรกอยู่แล้วมันก็ชอบ อยากให้เราดำเนินตามในทางไปไปในทางนั้น แต่หลักธรรมท่านไม่นิยมท่านไม่ยินยอมท่านไม่เป็นไปด้วยเราผู้นับถือหลักธรรมหลักศาสนาก็ต้องฝืนกิเลส การฝืนกิเลสจึงเป็นเหมือนกับการทรมานกัน การทรมานกันก็ถือเราเป็นสนามรบเราก็ต้องมีความลำบากลำบนเป็นธรรมดาในการ ฝ่าฝืนหรือรบ กับกิเลสทรมานกิเลสเพราะกิเลสอยู่กับใจเรา ธรรมก็อยู่กับใจเราการแก้กิเลสก็แก้ที่หัวใจเรา การประพฤติธรรมก็ประพฤติที่หัวใจเราหัวใจเราทั้งทั้งดวงและเราทั้งคนจึงเป็นสนามรบระหว่างธรรมกับกิเลสสู้กัน จำต้องได้รับความลำบากเป็นธรรมดาบางทีนั่งนานเนี่ยมันก็เกี่ยวกับธาตุกับขันธ์ต้องเจ็บต้องปวดนั้นปวดนี้จิตใจอยากจะคิดไปตามอำเภอใจก็คิดไม่ได้ ต้องถูกบังคับบัญชาแก้ไขกันด้วยเหตุด้วยผลนี่ก็ต้องเป็นความทุกข์ความลำบากแต่ละอย่างละอย่าง ความลำบากเหล่านี้เป็นความลำบากเพื่อผลอันดีจึงไม่ถือเป็นอุปสรรคจึงไม่ถือเป็นสิ่งที่น่า ท้อถอยอ่อนแอ ในขณะเดียวกันควรถือเป็นที่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจคนอื่นเขาไม่สามารถทำได้เหมือนอย่างเรานี่ก็มีแยะ แต่เรายังมาฝึกมาฝนฝนทรมานตนเองดังที่เราทั้งหลายได้มาอยู่ในสถานที่เช่นนี้และบำเพ็ญอยู่เวลานี้ โลกที่เขานับถือที่เขานิยมว่ากันว่าเป็นความเจริญของเขาแล้วเขาจะเห็นว่าสถานที่นี้ เป็นสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้คนที่มาประพฤติปฏิบัติอยู่เช่นนี้ก็กลายเป็นคนที่หาคุณค่าหาราคาไม่ได้เช่นเดียวกัน ตามความนิยมของโลก อันเป็นเรื่องของกิเลส แต่เรื่องของธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดสำหรับผู้บำเพ็ญตนในสถานที่อันเหมาะสมตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ และการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมตามหลักธรรมที่สอนไว้เช่นเดียวกันดังที่เราทั้งหลายมาฝึกฝนทรมานอดนอนผ่อนอาหารทรมานกายทรมานจิตใจของตนเพื่ออรรถเพื่อธรรมนี้ เป็นทางที่ถูกต้องดีงามและเป็นงานที่มีคุณค่ามากตัวของเราเองก็เป็นผู้มีคุณค่าจิตใจคิดแต่ ออกแต่วาระแต่ละวาระหนึ่ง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 นั้นเป็นไปด้วยอรรถด้วยธรรมจึงเป็นวาระของจิตที่คิดออก ด้วยด้วยความเป็นของมีคุณค่า การทำคุณงามความดี มันก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยเหมือนกัน ถ้านิสัยไม่มีมันไม่อยากทำ ฝืนฝืนยิ่งกว่าเราจูงหมาใส่ฝนด้วยซ้ำเราไม่เคยเห็นนี่เหลือจูงหมาใส่ฝนหมามันจะตากฝนเมื่อไหร่จูงใส่ฝน ทั้งร้องทั้งร้องทั้ง วิ่งทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปหมดอาการของสุนัขที่มันไม่อยากจะตากฝน นี่ จิตใจของเราที่ฝืนใส่ธรรมมันก็เป็นนั่นฟันธรรมนั่นเป็นเหมือนกับฝนเนี่ย มันก็เป็นเครื่องทรมานตัวเอง เปียกแฉะหนาวสั่นไปหมดเนี่ยไม่อยากทำ แต่ผู้มีนิสัยใน อยู่ภายในจิตใจแล้ว มีความกระหยิ่ม ในการประพฤติปฏิบัติ เอายากก็ทนลำบากก็พอใจ ขอให้ได้บำเพ็ญคุณงามความดีตามความชอบใจตาม ความต้องการของตนก็แล้วกัน เกิดมาในโลกอันนี้ เราได้เห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจดีชั่วเราได้เห็นประจักษ์ตาประจักษ์ใจของเราและทุกสิ่ง ส่วนหลักธรรมะที่นักปราชญ์ผู้เลิศโลกท่านสอนไว้เรายังไม่เห็นประจักษ์ภายในจิตใจของเรา และนักปราชญ์เหล่านั้นเป็น ผู้ที่เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เป็นผู้หลอกลวงโกหกเหมือนอย่างโลกโลกทั่วไป เราขอน้อมกายถวาย ชีวิตต่อท่านด้วยคำว่าพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามินี้ประการหนึ่งด้วยการปฏิบัติตน ให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระเจ้าเพื่อบูชาท่านด้วยการปฏิบัตินี้ประการหนึ่งจึงชื่อจึงชื่อว่าอัตภาพร่างกายจิตใจของเราเป็นสิ่งสิ่งที่มีคุณค่ามาก ได้ บำเพ็ญเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยทางจิตใจ และด้วยการประพฤติปฏิบัติของเรา ชื่อว่าเรามีชีวิตที่มีคุณค่า มีศาสดาเป็นผู้ครองจิตใจของเรา แทนที่จะกิเลสจะครองจิตใจไปโดยลำดับกลับเป็นเรื่องธรรมมาครองจิตใจของเราจึงผิดกับคนทั้งหลายอยู่มากน้อย เมื่อเราคิดมาถึงการประพฤติปฏิบัติของเราดังที่ดำเนินอยู่เวลานี้กับคิดในโลกทั่วไปซึ่งหาหลักเกณฑ์ไม่ได้เลย นั้น เราจะเห็นว่าเราได้เปรียบ โลกทั้งหลายอยู่มากมาย คำว่าความสงบของใจความสุขของใจ ที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติ โลกที่ไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสนใจนั้นมีจำนวนมากทีเดียว ถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นจะถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรานับเอาเฉพาะมนุษย์ทั่วโลก กับมนุษย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คงจะเป็นเรื่องทั่วโลก ส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงผู้สนใจพุทธศาสนาและปฏิบัติตนจนปรากฏผลเป็นที่เยือกเย็นภายในจิตใจนี่นี่นี่มีจำนวนน้อยมาก แล้วเราก็นับนับเข้า ในจำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ จึงจัดว่าเราเป็นผู้มีอำนาจวาสนาพอสมควรแล้วที่ควรภาคภูมิจิตใจของตน และประพฤติประพฤติปฏิบัติ เรื่อยไป ตายเมื่อไรก็ตายเถอะป่าช้าของเรามีอยู่ทุกแห่งทุกหนอยู่ในสกลกายนี่แหละ ถ้าอยู่ที่ไหนตายอยู่ที่สกลกายแตกที่สกลกายไม่ได้หมายป่าช้าแต่แต่หมายถึงสกลกายด้วยด้วยกันทั้งนั้น เราจึงไม่ควรตกวิจารณ์ถึงสถานที่อยู่ที่เกิดที่เป็นที่ตายที่ไหนไหนทั้งหมดที่นอกไปจากกายนี้ การพิจารณาก็ให้รู้แจ้งเรื่องป่าช้าอันนี้ประจักษ์ใจ การรู้แจ้งป่าช้าป่าช้าคือความตายว่ามันอยู่ในสกลกายนี้ โดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็หายสงสัยยังอยู่ก็ทราบชัดเจนตายก็ทราบว่าจะต้องที่นี่เป็นที่ตาย ให้เห็นประจักษ์ด้วยสติปัญญาของเรานี้เป็นผู้มีความเยือกเย็น ไม่สงสัยไม่คาดโน้นคาดนี้อันเป็นการก่อกวนจิตใจตนให้ยุ่งเปล่าๆพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ความจริงเมื่อต่าง อันต่างเป็นความจริงอยู่ตามปกติของเขาแล้วและตนก็รู้ความจริงตามหลักธรรมชาติที่เป็นความจริงอยู่แล้วนั้น ความยุ่งเหยิงวุ่นวายหรือความกังวลทั้งหลายอันเป็น เรื่องของความกดถ่วงจิตใจก็ค่อยเบาบางลงไปโดยลำดับลำดับอยู่ที่ไหนก็สุขโต นั่งอยู่ก็สุขโตเดินยืนนั่งนอนก็สุขโต เป็นอยู่ก็สุขโตตายแล้วจะหาทุกข์มา บีบคั้นได้อย่างไรเพราะเราไม่ได้สร้างทุกข์สร้างแต่ความดี สร้างแต่สติปัญญาเพื่อความรู้เท่าทันกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องทั้งหลาย นี่แหละคือการประพฤติปฏิบัติตน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนสมกับความรับผิดชอบที่ชอบตนทั้งที่เป็นมาแล้วทั้งที่เป็น ที่ปัจจุบันนี้และทั้งที่เป็นไปข้างหน้า เราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเราตลอดไปการรับผิดชอบโดยการประพฤติปฏิบัติดีนี้เป็นการรับผิดชอบที่ถูกต้อง ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าขอให้ฉะนั้นจึงขอให้อุตส่าห์พยายามด้วยกัน จนกระทั่งชีวิตหาไม่แล้วเป็นความจำเป็นด้วยกันจึงขอยุติการแสดงเพียงเท่านี้
เธอบอกว่า ระหว่างที่ปฏิบัตินี้เธอเอ่อ เอ่อ มองเห็นตัวของเธอเป็นสัตว์ต่างๆแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ในรูปของสัตว์ เช่นที่กล่าวมาก็มี ที่กล่าวมามีสุนัข แล้วก็มีกบ แล้วครั้งหลังที่สุดนี่ก็ เอ่อเห็นเป็นช้างนะคะแล้วบอกว่าครั้งหลังนี่ พอตัวรู้สึกว่าเป็นช้างก็ก้มลงกราบท่านนะคะ
นะ
ก็กราบก้มลงไปกราบท่านเลยค่ะรูปของช้าง
ไปกราบช่างเหรอ
เปล่าท่านเป็นตัวคุณเจนนี่เป็นช้างค่ะแล้วก็กราบท่านเลยค่ะท่านกราบ
ครับอาจารย์เนี่ย
เธอบอกว่าฝันอ่าไม่อ่าบอกว่ามองเห็นแต่ตนเป็นสัตว์แต่ละชนิดนี่ก็เป็นสัตว์ที่ดีเลยค่ะคือว่าถึงแม้อ่า ไม่ไม่ไปเบียดเบียนใครนะคะเป็นสัตว์ที่เรียบร้อย ถึงแม้เป็นกบก็เป็นกบที่เรียบร้อย
นี่ภาวนาเห็นอย่างนั้นเหรอ
เขาบอกว่ามัน มันเหมือนอย่างกับ เหมือนอย่างกับอยู่ในอยู่อยู่ในใจจะเห็นว่าเป็นมันเป็นโฟมเป็นเป็นรูปร่างออกมา เรียนฉันก็ถามเธอเหมือนกันว่าเห็นออกมาเลยหรือบอกว่าเห็นในเข้าใจว่าใช้คำใช้คำว่ามโนภาพเลยค่ะเป็นมโนภาพ
นี่เป็นคำถามหรือนี่
เจ้าค่ะ
เป็นเล่าไล่ฟังหรือเป็นคำถาม
เป็นคำถามเจ้าค่ะเธอเธออยากจะทราบมันมีความหมายว่าอย่างไรคะ หรือการปฏิบัตินั้นเป็นการปฏิบัติ ได้ผลอย่างไรหมายความมีความหมายอย่างไร
แล้วแล้วเวลาตอบแล้ว คุณเจนจะทราบได้ไง
ฉันจะตอบให้เธอทราบเลยค่ะ เธอบอกเธออยากจะถามไม่กล้าฉันก็เลยอาสาบอกจะถามให้เอาไหม เธอบอกดี
ไม่เห็นกล้าถามเราก็ไม่กล้าตอบเราขี้เกียจ
โทษถามกลัวเดี๋ยวท่านจะตกกัน
ไม่เอากลัวจะดุนะอะไร อาจารย์นี่ก็เหมือนเสือตัวหนึ่งเลย
เธอไม่ทราบว่ามันจะเหมาะสมไม่เหมาะสมใช่ไหมเธอเป็นความรู้สึกของเธอ
เนาะลูกศิษย์อาจารย์จะไม่เหมาะอะไร ดุก็ดุเวลาจะดุมันเหมาะไม่เหมาะมันดุได้ใช่ไหม คืออะไรไปแต่เวลาขี้เกียจมันก็เหมาะมันไม่ตอบมันขี้เกียจเนี่ย มันก็ยังเห็นถือว่าเหมาะ สัตว์ชนิดไหนก็ตาม เราเมื่อเป็นมโนภาพเราก็เห็นอยู่แล้วนี่ ทั้งหมด เอามาเทียบที่พิจารณาเอาเนี่ย ก็เรื่องของนี้กับเรื่องของเรามันผิดกันที่ตรงไหน ก็คือสัตว์นั่นเอง แต่ความรู้มันกว้างแคบต่างกันลึกตื้นหยาบละเอียดต่างกันเท่านั้น เรื่องวัฏจักรคือความหมุนเวียนนั้นเขาก็หมุนไปแบบของเขาเราก็หมุนมาแบบของเราแน่ พระพี่นายอย่างนั้นที่พระพี่นายเป็น เวลานี้เราหมุนมาแบบของเราเขาหมุนแบบของเขา แต่ก็อยู่ในวงของวัฏฏะ เป็นผู้เดินในวัฏฏะด้วยกันแน่ ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยภาพนั้นมาถามเป็นปัญหา เอาภาพจากความคิดธรรมดาหรือเอาภาพที่เรามองเห็น ในที่ทั่วไปธรรมดาเอามาพิจารณามันก็ได้ความอย่างเดียวกันนี้ เข้าใจเลยนี่ หืม เข้าใจหรือยัง
นี่เรายังไม่แน่ใช่ไหม
นั่นสิคุณไม่อยากจะตอบ คุณน่ะ เคยอธิบายให้ฟังหลายหนครั้งหนึ่งรู้ก็ไม่ค่อยจะได้ความ ครั้งที่สองครั้งที่สามมันจะได้